นี้เสียงดังไปนิดนึงนะขอโทษด้วยพอดีฝนตกอ่ะนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้67 part 3แล้วเพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนนะ เฮ้ยด็อกเตอร์เฟลจากตอนที่แล้วนั่นเอง แล้วก็ปุ๊บออกมา ถ้าผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอปรับเสียงลงหน่อย ตอนนี้น่าจะได้ แบบนี้นึง ว่าจะได้ยินเสียงกันนะครับ โอ้ยแพ้พี่ก็แมนมา โอ้ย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  นี่ก็ ไอ้ ฮะ อุ้ยใช้ไม่ทันนะ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยเสียงม่วง อ้าว ไอ้จี้ละเอียมเอ้าต่อยเฉย มันคุ้ม อันนี้ต้องใช้ปรสิตด้วยซ้ำนะ เอ้ยอย่างนั้นแหละ ยิงไป เอ้า คือยิงใส่หน้าพระไปแล้วเรียบร้อยโจแตก เฮ้ย เสียงอาจจะดังนิดนึงนะไททันทีวีแมนมาแล้ว เอาสกปาดีสกิปดีสกิปดี ว้าวหนีไปเลย เจ็บช่วยไม่ได้ หลับนี่ไป อ๋อเตรียมตัวนะจีแมนก็หนีพี่ทับ ไอ้ทิ้งด้วยตามที่สปอนโอ้ ถ้าโจเทปเตกอ้าว โอ้ยขึ้นเลยมากเรียบร้อยไปละ โอ้ โอ้ย จอโคตรเยอะอะครับ โอ้ยเนี่ยเอา ด็อกเตอร์ตายเหรอ ดูทรงแล้วน่าจะตัวปลอมอะ แสงเลเซอร์เรียบร้อยครับเดอะทักทีมแมน2.0ยิงเข้าไป ไส้บูเลยหัวบูเลยครับ ไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมนะหัวบูสักขนาดนั้นอะ ยิปปี้ยิปปี้ <laughs> ยิปปี้ฮะ จบแล้วสั้นจังอะ โฆษณาไม่เอาค่ะ โคตรเดือดอะครับ
ใส่ใจกันก็มีความสุขแบบนี้แหละครับ Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
เฮ้ย โฆษณาเยอะจังเนี่ย
L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วย Hyaluron Shot เพื่อผมเด้งสวยมีชีวิตชีวาจาก L'Oreal Paris
เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวส่วนภาคไทย ก็เอาไว้ ตอน 18 โมงนะ คือแบบโอ้โหโคตรตื่นเต้นนะครับกว่าจะได้รู้กว่าจะกลับมาบ้าน คือตอนมันรันเต็ม8 ชั่วโมงแล้วเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะเอ้ยไปเจอกันตอน 18 ไม่ก็ 1 ทุ่มนะบ๊ายบายครับ